มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพเด็ก เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายแข็งแรงมีสุขนิสัยที่ดีและดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ ผลการประเมินร้อยละ 90.17 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม พัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจสามารถควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ผลการประเมินร้อยละ 88.37 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ พัฒนาการทางด้านสังคมช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ผลการประเมินร้อยละ 87.70 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ พัฒนาการทางด้านสติปัญญาสามารถสื่อสารได้มีทักษะการคิดพื้นฐานและแสวงหาความรู้ได้ ผลการประเมินร้อยละ 88.84 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ผลการประเมินมาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพเด็ก โรงเรียนบ้านหนองโค้ง ส่งเสริมให้เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานมีทักษะการเคลื่อนไหวตามวัยมีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพของตนหลีกเลี่ยงต่อสภาวะที่เสี่ยงต่อโรคอุบัติเหตุอุบัติภัยและสิ่งเสพติดเด็กร่าเริงแจ่มใสมีความรู้ที่ดีต่อตนเองมีความมั่นใจและกล้าแสดงออกควบคุมอารมณ์ตนเองได้เหมาะสมกับวัยชื่นชมศิลปะดนตรีการเคลื่อนไหวและ รักธรรมชาติเด็กมีวินัยรับผิดชอบเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์มีความซื่อสัตย์สุจริตช่วยเหลือแบ่งปันเล่นและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ประพฤติตนตามวัฒนธรรมไทยและศาสนาที่ตนนับถือมีทักษะทางภาษาที่เหมาะสมกับวัยมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์โดยผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมและได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนการเสียนการตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษามีการดำเนินโครงการต่างๆอาทิเช่นโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนปฐมวัยยุคใหม่เก่งดีมีสุขกิจกรรมหนูน้อยสุขภาพดีมีสุขกิจกรรมหนูน้อยอารมณ์ดี ห้วยศิลปะสร้างสรรค์กิจกรรมห้องเรียนแสนสุขกิจกรรมพัฒนาห้องศูนย์สื่อส่งเสริมพัฒนาการระดับปฐมวัยกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยกิจกรรมจัดทำแบบฝึกเสริมประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ ผลการประเมินร้อยละ 88.70 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและจัดการ มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ผลการประเมินร้อยละ 94.67 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ผลการประเมินร้อยละ 95 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ ผลการประเมินร้อยละ 93.33 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ ผลการประเมินร้อยละ 91.67 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ ผลการประเมินร้อยละ 91.67 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ผลการประเมินร้อยละ 94.29 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม สรุปผลการประเมินมาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและจัดการ โรงเรียนบ้านหนองโค้งมีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นจัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียนโดยมีโครงการสรรหาครูพี่เลี้ยงเด็กปฐมวัยเพื่อให้มีบุคลากรเพียงพอต่อจำนวนเด็กปฐมวัยและมีการดูแลเด็กในการจัดการในการจัดกิจกรรมต่างๆได้อย่างทั่วถึงส่งเสริมให้ครูมีความชำนาญด้านการ จัดประสบการณ์มีการจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ มีการให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ผลการประเมินร้อยละ 93.43 สามารถบรรลุเป้าหมาย อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ ผลการประเมินร้อยละ 94.58 สามารถบรรลุเป้าหมายอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม สร้างโอกาสให้เด็กได้ประสบการณ์ตรงเล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข ผลการประเมินร้อยละ 91.67 สามารถบรรลุเป้าหมายอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย ผลการประเมินร้อยละ 95 สามารถบรรลุเป้าหมายอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริงและนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็ก ผลการประเมินร้อยละ 95 สามารถบรรลุเป้าหมายอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม สรุปผลการประเมินมาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพสร้างโอกาสให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุขจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัยมีการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริงและนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่อง ผลการประเมินร้อยละ 94.58 สามารถบรรลุเป้าหมายอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม